อันนี้คือสิบเอ็ดนะแม่หนึ่งสองสามสี่ห้าแปด
โอ้
สิบเอ็ดสิบเอ็ดล็อกแรกได้ละบ่า
มันก็เข้าแถว
เอาแถวเลยสิบเอ็ดคนแรกอ่ะ
เอาป้าประกาศมา
สิบเอ็ดคนแรกเข้าแถวครับ
เราไม่มีร่มใช่ไหมเราต้องต้องแดดใช่ไหมร้อนไหม
ร้อน ป้าประกาศเข้าแถวตรงนี้
เอ่อใส่มาแล้วใช่ไหม
จัดแถวยาวเลยครับป้า
มาสวยมาแล้วจ้า
หนึ่ง
ครบนะ
พี่ชัย
ครบแล้วใช่อยู่ไหน
โทรตาม
แต่เราจับไปได้โทรตามไม่อยู่ไหนแล้วที่เหลือคงเป็นคนนั้นอ่ะเนี่ยเราโทรตามวันนี้ที่อยู่ใกล้ๆโทรศัพท์ใครวะเนี่ย
เอาป้าไม่อีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาสิบล็อกแรกก่อนเอาแล้วกล้องไปไหนวะเนี่ย
สิบเอ็ดล็อกแรกนะครับ เป็นที่แต่เลือกโดย
ติดยังไม่จับตอนนี้ก่อน
จะจับฉลาก
ไป
ใคร
อยู่วานอน
อ๋อพี่แอนเหรอ
ครับกำลังซื้อรถ
คุยกับพี่แอนอ๋อพี่แอนก็ยังไม่มาไหม
ครับ
ถามฉลากกันเป็นยังไงให้เขาเลยไหมหรือยังไง
ตอนนี้ฉลากดูคุณป้า
จ้าจะจับฉลากกันหรือต้องกูเจ้าอ่ะพี่แอนกับพี่ชายจะเสร็จไวไหมเราจะกลับ
ส่งตัวแทนจับ
พอเราอืม
แล้วผมจับงานก็ได้
เอากลับมากับพี่แอนนะโอเคโอเคได้ได้ได้ขอให้ทำการก่อนนะก็จับที่โอเคนะคะ
อ่ะ
ขาดตอนเลย
เว้นวรรคอีก
ดันล่องเลยบอกมาดันล่องเลยเนี่ย
ให้ลุง
ใช่ไหม
ดันนะครับ จับนะ
จับแทนเผื่อว่าบางที
ก็จะดันร่องนะครับ ก็น่าจะปรับพื้นที่นะครับเนาะ
ก็ยังไม่มา
อาจจะมา
เดี๋ยวเรียกลุงพลมาดันนาไว้ก่อนเลย
ประกาศรายชื่อ 11 คนแรก
ผมจะเป็นหน่อย
ครับ
ต้นไม้บางป้า
เพราะว่าอะไร
ต้นไม้ก่อน
เพราะว่าพวกเจ้าแม่กล้องค่อยมา มันเลยไม่ครบ
โอ้
ไม่งั้นถ้าได้กล้องป้าก็คือจบจบคลิปนี้ใช่ไหม
ครับ ก็รอตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ยังมาไม่ครบกันนะครับ
มาพบกันทุกคนก่อนนะครับผมเนาะ
แต่ว่าสิบคนนี่ควรจะประกาศ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ของลุงปืนของพ่อกับมี มีพ่อปืนติดเลย11 คนแรก
อืม
11ช่องแรก
ช่องแรกที่ถ้าจับอ่าไม่ต้องจับนะครับถ้าเลือกคัดเลือกครับ ก็
มันจะมีสิบคนหลัง
ขอความยินดีกับผู้ที่มีรายชื่อด้วยนะครับเนาะ
หลังอีก
ทั้ง 11 รายชื่อนะครับนะ ก็ตอนเย็นก็มาจับฉลากในส่วนที่ล็อกที่เหลือนะครับ ใช่ไหมครับ
ไล่มาเรื่อย
ครับพี่ชิดเป็นหนึ่งในเจ็ดนะครับ เป็นรุ่นบุกเบิกนะครับ
ชอบตรงไหนชี้เลย
โอ้พูนครับผมล็อกสุดท้ายครับ
จะมาขึ้นที่มันรักษา
เอ้า
ป้าป้าคัดเลือก
เลือกเอาเนาะเสียไปล็อกสุดท้ายไหม
พูดนะนี่
นะก็อยู่กับลุงกับป้ามานาน
เราได้จับก่อน
อ่า
เออเราได้จับก่อนคือเราได้ล็อกแน่ๆไง แต่เราอยากได้ล็อกสุดท้ายไง
โอ้ยไม่เป็นไรเปลี่ยนใจก็ได้
เออก็รอเปลี่ยนเขาไง
เปลี่ยนไปเด้อ
ใครใครได้ล็อกสุดท้ายเดี๋ยวเขาเปลี่ยน
โอ้ยโอเคลืมนะ
ใครได้ใครได้ล็อกสุดท้ายครับ
ก็ดูบรรยากาศนะครับ รอตอนเย็นนะครับ พี่ๆนะฮะตอนนี้ก็ฝากติดตามนะฮะสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ ก็มารุ้นกันนะในส่วนของล็อกที่แล้วนะครับนะก็เราก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ11 ล็อกแรกนะครับ ที่คุณป้านะครับ ก็ให้ความสนใจการช่วยงานนะครับที่อยู่ประจำนะครับนะก็จะได้ช่วยงานคุณลุงคุณป้าได้เต็มที่นะครับผมนะ
มันจะมีความรู้สึกดีๆมากกว่านี้
ดูบรรยากาศนะครับ
อย่าบอกใครเชียว
ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับนะฮะโอ้โห
ตาสูบตาเชียวนะ
ใกล้ๆนะว่าถ้าสบตาพี่ลาวันกูอยากจะไปไกล
อ่า
ดีแล้วใจตัวเองแบบนั้นแสดงว่า
ๆลุงพันธุ์อันนี้มันทั่วโลกนะไว้หน้าหน่อยสิ
อ้าว
พี่หน่อย
ใส่ใส่แว่นตานี่สบตากันยังไงครับ
อ๋อใช่
ต้องถอดใช่ไหมอืม
เออเออเออ
แบบนี้เขาเรียกว่า
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะ
เขาเรียกว่าสบตากันแบบคูณสอง
แต่ในที่ไปแล้ว
ฮะ
เพราะเพราะว่าถ้ามันยาวกว่า
อ๋อสบตาแบบคูณสอง
นะคะ
กัปตันบอกมา
สบกันคูณสอง
ครับผม
เพราะว่าทั้งหมดนี่สี่ตา
สี่ตา
อ๋อ
สุดยอดสุดยอด
อ่า
ไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นลุงพันธุ์จะโอ้โหไม่เคย
เดี๋ยวจะลึกใจ
ใจหรอกจะว่าพี่ดาวมากกว่านี้เกินไป
โอ้โห
อ้าวเออเลย
ถ้ารู้ตัวเองก็รีบไปซะ
อ้าวจะตัดทิ้งไหมเนี่ยไม่ตัดทิ้งอันนี้นะ
พี่น้องเอ้ย
รักและเมตตาพี่ลาวันนะคะ
อ้าว
โปรดฟัง ลุงพันธุ์พูดนะ
โปรดฟังลุงพันธุ์ก่อน
พูดพูดหยอกเฉย
ฉันกดยกเลิกติดตามลุงพันธุ์
ได้ได้ได้โอ้ยานะถ้าคนยกเลิกติดตามค่อยก่อน FC อันเดียวกัน ยกเลิกติดตาม ยุ่งทันทีนะ
ดีนะคะเดี๋ยวดีท่านใดรักพิลาวันสงสารพิลาวันโปรดสงสารใครก็ต้องเป็นนะคะที่ก็พูดไปทุกอย่างจิตใจก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ FC จิตใจก็หมายจะเข้าหายใจพิลาวัน
ๆเขาเบียนเบียน นะ
ที่ไหนถ้าเจอหน้าจะตีไปให้ไกลๆเลยนะคะ
เขาเบี่ยงเขาเบี่ยง
FC
สวรรค์เบี่ยงบ่
ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมไปอยู่ย้อนหลังไปบ้านนอกด้วยเด้ออย่าลืมเปิดการมองเห็นของเขานะให้เขามาอยู่คู่กันตลอดไปก็ไม่ใช่คู่กับพิลาวันนะคะ
อ้าว ตอนนี้กลับแล้วเหรอครับ โอ้โห สาวๆ จะกลับแล้ว ลุงจิมมี่เอาโต๊ะขวางไว้ทันที ไม่ให้ไป <laughs> โอ้ไม่ใช่ จะขวางไว้เหรอครับ
ไปกดแล้วมัน
โอ้
เดินทางนี้หน่อยว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึง
พี่กาที่ ตรงนั้นขึ้นดีเหรอครับลุง
ตรงนี้เอง
สาวๆนะครับนะพอแซมจิมมี่นะฮะลุงจิมมี่ไปรออยู่มุมนู้นนะ
ไปโหลดชีวิตนะครับยานไม่ไหวก็คือกดไม่ได้แต่ละคลิปต้องออกไป
ก็สัญญาณไม่นะครับ เป็นช่วงๆนะครับ แรงบ้างบ้างนะครับเอาเดินทางปลอดภัยนะครับสองสาวนะฮะไปแล้วนะฮะนะ
เอาตามกันใจดีจ้ะ
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ